สวัสดีครับผมแล้วอยู่ใน chess.com อีกเช่นเคยนี่ผมเปลี่ยนกระดานเล่นไปนิดหน่อยแล้วก็รอบนี้เราเอาเกมแบบว่า bullet มั่งดีกว่า2+1ไปดูรถ มา เล่นเร็วเล่นเร็ว อุ๊ยซิซิเลียนเอาสิอันนี้ เราจะใช้เป็นคล้ายๆกับไอ้นั่นอะชื่ออะไรนะ Danish Gambit แต่ว่ามารับกับซิซิเลียนแทน ก็ป้อม เฮ้ยทำไมเป็นท่านี้วะเดี๋ยวนะ ต้องเอาแล้วฟึบฟึบฟึบ กินนะเร็ว2 นาทีนี่มีเวลาคิดมากพอสมควร ไม่ช้าไม่เร็วเกินไป นี่ ในความเป็นจริงแล้วผมชอบเล่น bullet ตอนที่ผมได้ฝึกแล้วมากกว่าเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะคิดยากคิดเร็วคิดนานหมายถึงมันต้องใช้อะไรหลายๆอย่าง ทฤษฎีก็ไม่ค่อยแม่นแล้วนี้แต้มเท่าไหร่ก็ไม่รู้เอากินไปก่อน เอามากินไหม เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเบียร์กินโอเค ปึ๊บนี่เรามาแลกมาแล้วก็เอานี่ทับไปเลย ยึดไอ ช่องดำ ไม่กินพี่เสียเวลานะพี่คิดเยอะพี่เสียเวลานะคุณอะไรเนี่ยจอร์ดี้888776อึ๊บไม่กินอยู่แล้วโอเค เอาทำอะไรได้บ้างกด เอา กินสิ กินซะ ไม่กิน โอ้เพราะคุณ ไม่กินเรากินเขาเอาเบี้ยกิน ตามสูตรเบี้ยนอกเข้าในอันนี้ถูกต้องไอคลิปก่อนเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราแบตเตอรี่ดีกว่าเอาควีนซ้อนบิชอปแล้วก็ไป เอาไอ้ท่านี้เขาให้หลุดให้หมดเดี๋ยวนะเอานี่อ่ะ ไอ้ม้าเรายังไม่ขาด โอ้จริงๆเราได้เบี้ยฟรีนะเนี่ยตรงนั้นปึ๊บฟ้าบอ่ะกินไล่แล้วเรือมาปุ๊บกดม้าม้าหนีม้าหนีไม่ต้องหนีก็ได้ที่จริงเราเอาบิชอปอีกตัวไป ปักหน้าเขาไว้ กระดานโล่งเหมือนดีบิชอปเก่งมาก แน่นอนว่าของเขาก็เก่งเหมือนกัน ปึ๊บอ่ะ ทิมก็ขึ้น แล้วก็ไปคร่อมตรงนี้โอเคแล้วก็ทิมนะปึ๊บ เอาไงดี เอานี่มาก่อน หลบก่อน มีท่าเท่ไหมเนี่ย มากินนี่เดี๋ยวนะเขาจะ ไปทำอะไรอะ ไปทำอะไรไม่รู้ไล่ไปก่อน ปึ๊บเข้านี่ เข้านี่เราไปไหนเรา ต้องคิดไวต้องคิดไวหน่อยอึ๊บปึ๊บเขาเข้านู่น เราเอานี่ด้วยอ่ะเผื่อไว้ในอนาคต ปึ๊บ กินโชะโชะโชะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ วันบิชอปมันยังเก่งอุ้ยเดี๋ยว เสียฟรี ไม่ควรถอยบิชอปตัวนี้ต้องถอยบิชอปตาดำ ไม่ต้องคิดแล้วพี่ พี่กำลังได้เปรียบสุดใจแลกเปล่าไม่แลกหรอกเขาต้องกินเอ้ยเขาต้องแลกสิแล้วก็นี้เบี้ยซ้อนด้วยอู้ไม่ดี ไม่ดีอย่างยิ่งยวด เขาเอาเรือไปจับตุ้ม เอาไหมเวลาจะหมดแล้วนะพี่ bullet นะเล่น bullet มันจะเป็นอย่างนี้นะ หลบ queen ก่อนดีไหมดีหลบก่อนไม่เอาไม่เอาให้เขาคิดก่อน ถ้าเขาคิดมากแปลว่าเราต้องบีบเวลา เฮือขึ้นมานี่อีกฮึบนี่แน่ กดเรือซะเลย ไม่ลำใดก็ลำหนึ่ง เป็นของข้าโดนซะ ฟุบกินนี่ทุบชุบลุกชุบชุบไม่ได้ โอเคงั้นก็หลบดีๆฟุบเขาชื่นมาทุบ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  เดี๋ยวนะ ไอ้บิชอปเขาเก่งอยู่ฟุบอันนี้เขาทิ่มมาเราขึ้นนี่เอ้าทิ่มตัวนี้เฉย เดี๋ยว รอดู20กว่าวิ พอเดินทีบวก2ถ้าผมไม่พลาดจนเขาเห็นตาชนะก็น่าจะ ชนะเขาด้วยเวลา บิชอป2ตัวเขาเก่งมาก เราจะเอา เรือตัดแล้วฟึบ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  ไปไหนได้ไปไหนได้เนี่ยเดี๋ยวไปไม่ได้เอานี่อะ จับอีก จับอีกถอยนี่นะ ปุ๊บกินกินลุก เอาเลยแล้วกันไม่ไหวแล้ว ต้องกินลุกแล้วจังหวะนี้ลุกอีกกินอีก ยอม2เบี้ยแล้ว อึบอึบอึบ อ่ะอันนี้ดันอีกดันอีก เอา ใจร้ายจังวะ โอ้ยเอานี่ ตีลุก ลุกตึ้ม ลุกตึ้มอยู่ตาขาวแล้วกัน โอ้เรียบร้อยเขาแลกควีนได้เอา อย่างน้อยเบี้ยตัวเก่งเขาก็ไปแล้ว อุ้ยเดี๋ยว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 โอ้ เสียเรือฟรี ก็เสียบิชอปบ้างแล้วก็มานี่บล็อก ตบเรือยังไม่ตบโอเค ไม่ตบเรือเป็นอย่างนี้ตลอดกาลนี่แหละเรียบร้อย ชนะแล้ว หือ blunder แบบเบิ่มๆอ่ะแน่นอนอู้ผมมีแต้มเป็นพันเลยแล้วเนี่ย ก็ bullet เป็นพันนี่ผมจำได้ว่าผม แต้ม bullet ผมเล่นแบบน้อยมากนะลุยต่ออันนี้ลอนดอนมั่งนะชนหน้าหน่อยถ้าเป็นอินเดียก็ค่อยเล่น Queen's Gambit ไป กิน กิน กินให้หมดถ้าเขาผูกม้าก็ด้วยผูกเบี้ยด้วยม้านี่ผมจะชอบทิมไปมากกว่า จะได้มี ตากลางเบี้ยกลางกระดานสวยๆแล้วก็อันนี้มาชิบชับชิบชับไม่สนใจพี่น้องเข้าในเหมือนเดิม เอ้า งานนี้เหรอเดี๋ยว เอาเราก่อนกินก็กินไปยังไงก็มีตัวผูกอยู่ โอเค แรกเลยขอถามแรกเลย แล้วก็เขาได้กินเบี้ยนี่เราก็จับของดีไว้บิชอปตาดำเขาเก่งเราต้องเอาบิชอปตาดำเขาออกก่อน คิดเดี๋ยว ชุบลูกชุบชูชุบลูกชุบลูกนี่ผูกไว้ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ปุ๊บกินตุ้ม กินตุ้มเอานี่ฟึบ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  ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้เอานี่ก่อนนะไม่อยากคิดเยอะเดี๋ยวเสียเวลาอันนี้ ได้ทีเดินเอาไหม โอ้โห อันนี้แน่ยึดตาดำซะเลย ยาวๆ เราเสียหายตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะอ๋อไม่ใช่มันเป็นแค่ ม้าแลกบิชอป แต่เราจะเก็บบิชอปคู่ไว้แลกเรือออกไป แล้วเขาไม่แลกจะซ้อนโอเค ยังไงแล้ว มานี่สตึม มีท่าเท่ๆไหมไม่ได้ติดตาบิชอป เรือเอาเรือมาผูกไม่ได้บิชอปตัวนี้กำลังจะด้อง ฉะนั้นเขาต้องผูก อ๋อโอเค แบบนี้ก็ได้ แบบไหนก็ได้ไม่ว่ากัน ขึ้นมาอีกอ่ะขอให้เอาเรือมากดหน่อย ขอละเท่ๆ เต็มเต็ม นั่นแหละ เกมไวมันก็อย่างเงี้ยคิดไม่ได้ทวน เป็นม้าสู้เรือแล้วโอเค ลบ บิชอปกิน กินไหม เราก็ไปจับเบี้ยข้างบนให้หมดโอเค เรียบร้อยจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ ยังไงต้องเสียสักตัวไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง แถมยัง ติดลูกด้วยถ้าสมมติขยับม้าก็บิชอปด้องแล้วก็ตีรุกอีกชนะแล้วจากคุณโลโล3333ลิมาเบลเยียมปะ ถูกต้องที่รู้สัญลักษณ์ธงนี้ก็นั่นแหละ โรมิลูลูกาก้า โอ้โห disconnect เลยเฮ้ยเอาผมเปลี่ยนใหม่ก็ได้ผมรู้จักทีมชาตินี้จากเอเดนาซาเดอะบอยอ่ะ กลับมาเถอะเวลายังเหลือกดดีไซน์ก็ได้ โอ้ไม่ดีเลยอ่ะดูต่อเกมมา นาคิงแล้วเอานี่หน่อยสิไอ้สแตฟฟอร์ด กินไหมอ้าวเป็นโฟไนท์ก็ได้อ่ะ อึบ อู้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  ขอเปิดครองหน่อยครับ ไม่ด้วยวะโอเค เขาป้องฝั่งนู้นเหรอ อู้ โอเคจะมีเลิกเกมอยู่แล้ว ว้าว เอาว่ะ โอ้ไม่รู้ไม่รู้ลนลนลน จังหวะลน ปึ๊บเดี๋ยวนะ บิชอปไม่เก่ง เราเอาอันนี้ก่อนก็ได้ เขาไปแทรกแซงตรงนู้นเดี๋ยวมุฟไปมุฟมา นี่ซิกแซกซิกแซก ว้าว กินกินแล้วก็นี่ซิกแซกให้เขากิน กิน บิชอปไปเลยอะ วิผมพลาดครับ อย่ากินบิชอปผมเลย อย่า <laughs> กินก็แย่แล้วเนาะที่จริงอะ ขอ queen หน่อย ไปทางไหนได้บ้าง อันนี้ได้อยู่ ฟึบฟึบฟึบมุดลงมา โอ้หน้าบ้านเราเปิดโล่งแบบโล่งเลยอะ เต็มที่ทำอะไรก็ทำตรงเนี้ย ตีลูกนี้ยังได้ แล้วก็สับไปสับมาสับไปสับมาอยู่แค่เนี้ย ใช่ไหมใช่อ่ะ เข้านี่ฮานะโอเค ฝุ่มลูกอีกที ตุ่มลูก ตุ่มลูก นี่ก่อน อุ้ยเดี๋ยว ต้องยังเนี่ย อันนี้ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ อ้าว นี่ตอนนี้ได้ ทีนี้เขาจะไปไหนได้อีก เขาจะไปไหนได้อีก เล็งก่อน ฮึบ ชึบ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 อ่ะ trap หรือยัง queen มันเปรี้ยวซ่าเหลือเกินเอาม้ามาแลกเบี้ย เอ้ยเอาบิชอปมาแลกเบี้ยเนี่ย มันเปรี้ยว เปรี้ยวนัก ขังเลยเรียบร้อย คุณซินกูหนึ่งจากเซาท์แอฟริกา มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ แล้วก็โถมมาฝั่งนี้ โถมไม่หมด เอาเรือตบมาก่อน ไม่เอาเลยเว้ย ฟุบฟุบฟุบลุกฟุบฟุบฟุบลุกฟุบฟุบฟุบลุก เราหลบให้ก็ได้ ปึ๊บ ก็ต้องกินเปิดคลองแล้วเอาเรือมาตีลุก เอายัง เหลือยัง โอเค แล้วก็หลบนี่ ชึบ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 โอโอโอเค แล้วก็เอานี่มาบล็อกอันไหนในอนาคต ปึ๊บเดี๋ยวขึ้นขุนเฮ้ยขึ้นตรงนี้ ต้องขึ้นตรงนี้ ฮึบ เอาหมดแหละตอนเนี้ย เตรียมตัวจับเรือ เขาหลบปุ๊บ เราหลบนี่บ้าง เขาตีลุกไม่ตีเหรอ ไม่ตีก็ดีเลย จะเอาบิชอปแลกกับไอ้พวกนี้แล้ว ไม่ได้แล้ว ต้องแลกแล้ว ท่าเท่ของเราคือ แค่นี้ เขาตีลุกแล้วบล็อก เวลาเท่ากัน ตีลุกมา บล็อก ยังไงก็ต้องลุก รุก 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 รุกให้หมด โอเค มานี่ตีลุก ตีลุกเราหลบ หลบเราลุก ลุกเราหลบ ไปเรื่อยๆ เอา นี่ไปตีลุกก่อน ถอยมากันไว้แค่นี้ โอเค ที่เหลือให้ขุนเราดิฟเล่นเอง โอเค จะทางไหนเราก็จะหลบ โอเค มานี่อีก จะทางไหนก็หลบหมด ยังรอด โอเค อันเดี๋ยวเอา เบี้ยไว้ตรงนี้ ยังไง ซ้อนไหม ได้เวลาแล้วหรือยัง ซ้อนท่านี้อ่ะ โอเค ไม่มีปัญหา จะตีลูกแบบไหนเราก็ยังเหลือเรืออยู่ลำหนึ่งอยู่ดี ไม่น่ารอด20 วิเราจะไปตีลูกเท่ๆฝั่งนู้นอู้หู อือ อือ ลุกมา ลุกมาแล้วหลบ ตีลูกก่อนคิดอะไรไม่ออกตีลูกก่อน มาเลย เอายังเอายังเอายังลุ้นลุ้นแล้ว10 วิเองพี่เอาก่อน เร็ว เราทำอะไรได้อีกเรากินเบี้ยได้ ถ้าเขาเดินเบี้ยเราก็จะ ตีลุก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 ฟึบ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  อันนี้ฟึบลุกลุกหลบโอเค ตีลุกมายังไม่เสมอแน่นอนยังไม่เห็นตาเสมอมา เรียบร้อยจบเกม โอเคครับผมคลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรได้ตามใจชอบเลยนะครับแล้วก็ถ้าผมเล่นอะไรผิดพลาดตรงไหนสามารถ timestamp แล้วก็บอกผมเป็นบันทึกหมาได้ซึ่งผมมั่นใจเลยว่าเล่น bullet เนี่ย ยังไงผมก็พลาดเยอะแน่นอนมั่นใจเลยขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูอยู่ถึงตอนนี้ขอบคุณครับ